เออเออเอาเนี่ยไปกินเนี่ยหยุดได้ เฮ้ยอะไรเหรอ ไรประโยชน์นะเฮ้ย เฮ้ยอะไรของแก ย่าอ้อ อ่ะไม่มีใครสู้ฉันได้ว้าอ่ะอ่ะไปดีกว่ารู้สึกเบื่อไงไม่รู้ วุ้ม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 นายคิดว่าที่นี่จะดีเหรอ
โอ้
ฉันว่าที่นี่แหละน่าจะดี ไปกัน โอเค โอเคไปก็ไปไปเอ้ย เฮ้ย ฉันมาจากไหนฉันยังไม่รู้เลย แต่ฉันมีพลังยังจำ อี พี หนึ่งที่ฉันมาได้ไหม นี่คือโลก เอ แปด เอ ห้าร้อยสาม เอ ศูนย์สาม โอ้ฉันมาที่โลก เอ ศูนย์สาม ได้ไงเนี่ย เออ โอ้ ฉันอยู่ที่นี่โอเค เอ้ย อ้า อะไรเนี่ยเจ้ากิจสกิบิดิมันตามมาได้ไง สกิบิดีสกิบิดี ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ช่วยช่วยด้วยเออ อ่ะสกิบิดีสกิบิดีเด้อ เฮ้ย ฉันเสกร่างนี้ได้ด้วยร่างเก่าอ๋อ อะไรเนี่ย เย้สกิบิดีสกิบิดีดอบดอบ โอ้อะไรของมันเนี่ย นี่ <laughs> พลังหัวใจ นี่ตายอย่างง่ายเลย นี่มันตัวอะไรเนี่ยตายอย่างง่าย ฮ่าฮ่าสกิบิดีสกิบิดีสกิบิดี เฮ้ย หนีไปได้ทันเหรออย่าคิดว่าฉันจะตามแกไม่ทัน ดอบดอบเชียดอบเชีย ตู หน้าจอ เออ เออ วิ่ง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  มาแล้วเจ้าคือเจ้าของห้อง เจ้าของช่องต่างหาก ฉันมาช่วยแล้ว เอ้าทุกคนเอาเลยไหมทุกคนเอาเลยไหม
โอเค เออช่วยฉันด้วย
วิ่งวิ่งวิ่งว้าวว้าวว้าวฉันคือรถทาง เออ เออ skibidi dop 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 yes dop yes deep deep dop skibidi boo skibidi dop dop yes skibidi dip dop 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 yes skibidi dip dop skibidi dip dop dop yes dop yes skibidi dip nip nip yes dop dop yes skibidi dop dop yes yes skibidi dip dop yes mm, mm, mm. Skibidi dop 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 yes this nip yes skibidi dop oh เออเอาเลย โอ้ไททันเอ่อไททันอะไรเนี่ย โอ้ไททันเออไททันนี่ยังไม่รู้ชื่อเดี๋ยวจะโผล่ในชุมชน โอ้ บูสกิดิ นีบนีบสกิดิ นีบนีบ โอ้ยเหนื่อยจริงๆอะไรเนี่ย ระเบิด เอ้ยเอ้ย ปล่อยควัน เพื่อทำให้ความร้อนออกและไฟออก โอเค อะไรเนี่ย โถส้วมเหรอ ให้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยสกิบดิสกิบับดับ อะไรของมันวะเนี่ย โอ้ยมันเจ็บนะเว้ย ได้ อะไรเนี่ย เอาแน่ไปกินปล่อยควัน นี่ ฮะ ออกไปเลย ว้า จบ